Update. Cryptocurrency. Welcome to my channel, WiSCARE.
เรามาดูตัวเลขกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวเลขที่ออกมานะครับ อัตราการ จ้างงานนะครับ นอกภาคการเกษตรนะครับ ถามว่ามันดีกว่าเดิมไหมดีกว่าครับ ครั้งก่อนอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน ครั้งนี้ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน อัตราการจ้างงานเพิ่มขึ้นครับ แต่การคาดการณ์นะครับ ไม่เป็นไม่เป็นไปตามเป้าเนาะ พอไม่เป็นไปตามเป้าปุ๊บตลาดก็ค่อนข้าง take action ออกมาละ เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่าแสดงแสดงความคิดเห็นออกมาในรูปแบบ ของราคาหรือว่าการลงทุนนั่นแหละ การถือเงินสดที่มากขึ้น ก็เหมือนกับคุณป๋าเจโรมพาเวลครับ ที่ก่อนหน้านี้ อืม พี่แกก็เทขายหุ้น Apple ไปตั้งครึ่งหนึ่ง ถือเงินสดไปจำนวน สองแสน กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐนะ ทำไมแกถึง คิดว่าแกต้องเทขายขนาดนั้น และแกต้องถือเงินสดเยอะขนาดนั้น นั่นแหละครับ คือสัญญาณที่บ่งบอกแล้วว่า หลังจากนี้ตลาดอาจจะไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่นะครับ อืม นั่นแหละ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ อัตราการว่างงานนะครับ ถามว่าเป็นไปตามคาดไหม มันก็เป็นไปตามคาดครับ แต่ว่ามันยังไม่ดี มันยังไม่สวยขนาดนั้นนะครับ เนี่ยก็ก็ สี่จุดสอง อ่ะ มันก็ สี่จุดสอง มันก็โอเคแหละ ก็ตามคาดมันลดจากเดิมมา สี่จุดสาม เนาะ เนี่ยตัวเลขน้อยๆเนี่ย อืม มันลดลงมาจากเดิมนิดนึงนะ แต่ก็ถ้าจะให้ดีไปมากกว่านี้นะครับ มันต้อง สี่จุดศูนย์ หรือว่าต่ำกว่า สี่ นะ อืม มันถึงจะสวย แล้วก็อัตราการจ้างงานต้องเกินคาดไปพอสมควร นะครับ อ่ะ กับอีกอันนึง เรามาดูตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับ เซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าของบ้านเราหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ อืม เซ็ตห้าสิบนะครับ บวกนะ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์บวกนะครับ ดาวโจนส์ ดาวโจนส์ย่อลงไปนะครับ ย่อแล้ว ยู เอส สามสิบ ก็ย่อแล้ว แต่ละตัวแดงๆทั้งนั้นเลยครับ โดยเฉพาะยัง อ่า น่าจะเป็นของ Nike หรือเปล่า ตัวนี้นะครับ อ่า ลงไปซะเยอะเลยนะ <laughs> แต่ละตัวลงเยอะนะครับ อ่า ก็ยังว่าแหละ ก็ อืม สถานการณ์เนาะ ก็ ภาวนาครับให้ตลาดมันกลับมาโดยเร็วนะครับ อ่ะ เรามาดูข่าวกันสักนิดหนึ่งนะครับ อ่า คุณ เจอรอนนะครับ อ่า บ็อกแรนนะครับ เจอรอน บ็อกแรนนะครับ ก็ได้มาทวีตนะครับ อัปเดตข่าวนะครับ ด่วนนะ ดัชนีภาคการเกษตรของสหรัฐหรือว่า Nonfarm เนี่ย อืม Nonfarm เนี่ยเขาบอกว่า Nonfarm Payroll นะครับ มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน จุดนะ ในเดือนสิงหา ที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็น้อยกว่าเกินคาดนะครับ การตัดสินใจดังกล่าวนะครับ มีผลกระทบต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ย ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โดยคุณ ป่าเจโรมเนี่ยน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ห้าสิบ basis point นั่นแหละ ในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้นะครับ ซึ่งนี่เป็นน่าจะเป็นการคาดการณ์ของพี่แกเขานะ บอกว่าเฮ้ยถ้ามันปรับลดอัตราขนาดนี้ มันน่าจะ ส่งผลกระทบอยู่พอสมควรนะครับ ส่งผลกระทบอยู่พอสมควร แล้วก็แต่ละคนก็ให้ความหวังกันเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนี่แหละ ที่มันจะมาพยุงราคาต่างๆ หรือว่าให้มูลค่าทางด้านคริปโตเอง หรือว่าตลาดหุ้นตลาด เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ โดยทางด้านเซ็ตนะครับอ่าเซ็ตเขาก็ได้บอกออกมาโพสต์นะบอกว่าอัตราการว่างงานเนี่ย อ่าจริงๆแล้ว สี่จุดสอง นะครับ ก่อนหน้านี้ สี่จุดสาม ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะ แต่สิ่งที่น่าจับตามองก็คืออัตราการลดเอ่อลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ในวันที่ สิบแปด ก็วันที่ สิบแปด นี่ก็คืออีก สิบสอง วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ สิบสอง วันแห่งอันตรายนะเอออันตรายจริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะดีจริงหรือเปล่า มันจะไปดีจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่า มันจะไปในทิศทางไหนนะ เออ อ่ะ พอ มีคนออกมาพูดว่าเฮ้ยอัตราน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยที่เยอะนะครับ เรามาดูทางด้าน ซี เอ็ม อี Group กันสักนิดหนึ่งนะครับ ซี เอ็ม อี Group นะครับได้ออกมา เขาเรียกว่าอะไร มีโพลเนาะมีการสำรวจออกมานะครับว่า อ่า เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ครั้งหน้าที่จะถึงเนี่ยวันที่ สิบแปด เนี่ย มีการคาดการณ์ออกมานะครับว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คาดการณ์ไว้ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เบส เอ่อ เจ็ดสิบห้า basis point นะ อืม ซึ่งตัวเลขต่างจากเมื่อเช้าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร เมื่อตอนเช้าๆนะครับ ก็ มีการคาดการณ์ไว้ที่ อ่า ยี่สิบห้า basis point เยอะกว่านะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ ห้าสิบ basis point ถึง เจ็ดสิบห้า basis point เนี่ย อยู่เพียงแค่ สี่สิบ นะ ตอนนี้กลับพลิกโผนะครับ กลับฝั่งกันทันทีนะครับ หลังจากที่ตัวเลข Non-Farm Payroll ออกมานะ ก็เห็นได้ชัดนะว่า มีการคาดการณ์ อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า basis point นะครับ ก็น่าจะใช้ยาแรงอยู่พอสมควรเลยหลังจากเนี้ย ถ้าใช้ยาแรงมันก็ต้องน่าจะมีผลต่อนะครับ อ่ะ พอดูตัวเลขอะไรพวกนี้แล้วดูซีเรียสเครียดน่ากังวลนะครับ มาเติมกาวสักนิดหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ากาวตัวนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่า <laughs> นะก็ทางด้านของคุณ เอ โอ นะครับอ่า เอ โอ เนี่ยตัวย่อเขาเนี่ยเออ เขาก็ได้ออกมาบอกว่า Bitcoin นะครับ Bull Run Begin นะครับก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่า Bitcoin Bull Run เนี่ยมันจะใช้ระยะเวลา สี่ร้อย วันนะครับหลังจาก ที่ Bear Market นะครับลากยาวทุก สามร้อย วัน และ sideway ออกข้างอีก ห้าร้อย วันนะครับ หรือว่ามีการ peak ขึ้นมาครั้งแรกนะยอดเขายอดแรกเนี่ย เออยอดเนี้ย เดี๋ยวนะ นี่ยอดนี้นะครับยอดแรกนะครับยอดที่สองจะเกิดขึ้นก็คือ ใช้ระยะเวลา สี่ร้อย วันนะสี่ร้อย วันครั้งนี้เขาบอกว่าจะไปถึงสอง สองแสนดอลลาร์นะครับ ต่อหนึ่งบิตคอยน์ไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าหรือว่า เออมันมันรอบนี้มันจะลากยาวไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็สถานการณ์ แต่ละครั้งนะเขาบอกว่า halving ครั้งก่อนเนี่ย ครั้งก่อนนะบอกว่าใช้ระยะเวลาหลังจาก bear run นะครับสามร้อยวัน แล้วก็ห้าร้อยวันเนี่ย ก็จะเป็นช่วง sideway ออกข้างหรือว่าทำ peak จุดแรก อืมทำ peak จุดแรกเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เกิด bull run ขึ้นมาเป็นระยะเวลาสี่ร้อยวันแล้วก็ confirm ว่า เป็นตลาด bear run นะครับ อีกสามร้อยวันนะ step มันเป็นอย่างนี้ครับเก็บทุกปีเลยนะเก็บทุกปีเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะเดินกราฟแบบนั้นจริงหรือเปล่าถ้าเดินกราฟแบบนี้ก็รอดูนะไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ ก็หลายๆท่านก็predict มาว่าเอ้ยมันจะกลับมาสู่ bull market แล้วตลาดจะกระทิงแล้ว แต่ดูทรงแล้วมัน ตอนนี้มันไม่ค่อยน่าเชื่อสักเท่าไหร่นะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาคุยกันหน่อยนะ อ่ะ พอตลาดเขาเรียกว่าข่าวต่างประเทศแล้วเรามาดูข่าวในประเทศกันบ้างนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเราหลายๆคนน่าจะใช้งานกระดานนี้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นกระดานบ้านเราเองเนาะ อ่าทางด้านกลตสั่งบิทาซ่านะครับปรับครั้งใหญ่นะ หลังจากระบบ เค วาย ซี และการกำกับดูแลสินทรัพย์ของลูกค้าเนี่ยไม่ผ่านเกณฑ์นะครับกลตเขาก็ได้ทำการตรวจสอบนะครับที่จริงแล้วเขาไม่ได้ตรวจสอบหรอกเขาจับตามองอยู่ มาเป็นระยะหนึ่งละ ว่าเฮ้ยบิทาซ่าเนี่ยตอนนี้เขาทำการอะไรอยู่นะครับ เออเขาทำการอะไรอยู่นะตอนนี้ระบบ เค วาย ซี เขาดีหรือเปล่านะครับสิ่งที่ออกมาก็คือทางด้านกลตชี้แจงนะครับบอกว่าให้ ทางด้านบริษัทบิทาซ่าเนี่ยปรับปรุงแก้ไขนะครับเรื่องมาตรฐานเกี่ยวกับระบบ เค วาย ซี หรือว่าตรวจสอบนะครับตรวจสอบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในระบบการเปิดบัญชีอ่ะเออเราจะต้อง เค วาย ซี ให้ผ่านใช่ไหมระบุตัวตนที่ชัดเจนนะครับ ก็อาจจะละหลวมไปในส่วนนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเกี่ยวกับสินทรัพย์นะ สินทรัพย์กับบริการที่เกี่ยวข้องนะครับโดยกลตยื่นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะครับ ให้มีระยะเวลาแก้ไขจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานี้ ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างสำหรับกระดานเทรดบ้านเรานะ ที่ชื่อว่า Bitazza เนี่ย อ่า สิ่งที่เขา ต้องการให้แก้ไขก็คือระบบเรื่อง เค วาย ซี นะครับ การประเมินความเหมาะสมในการลงทุนต่างๆของลูกค้านะ รวมถึงการเข้าถึงเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลนะครับ รวมถึงการแก้ไขกรณีการเปิดเผยข้อมูลให้กับลูกค้าด้วยนะ โดยต้องดำเนินการให้ลูกค้าทราบเรื่องการสมัครใช้บริการแบบครบถ้วนนะ ไม่รู้ว่ามันครบถ้วนจริงหรือเปล่าอะไรไม่รู้หรือเปล่า ผมก็เคยสมัครนะ เค วาย ซี ก็ผ่าน ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะ ไม่รู้ ไม่รู้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าบริษัทเขาไปทำอะไรอีท่าไหนให้กลต.เขาตรวจจับเนาะ กับ อย่างที่สองนี่คือเกี่ยวกับสินทรัพย์นะครับ ก็คือการรักษาเงินบาทเนี่ยแหละ โดยแยกแยกออกจากเงินบัญชีของลูกค้า ก็คิดง่ายๆก็คือเงินมันไปปนกันครับ เหมือนเขาตรวจสอบแล้วว่ามีความรู้สึกว่าเงินที่ลูกค้าอย่างเราเนี่ย โอนเงินบาทเข้าไปในกระดานเทรดแล้วเพื่อเอาไป swap หรือว่าไปซื้อสินทรัพย์คริปโตเนี่ย กลายเป็นว่าเงินก้อนนี้มันเหมือนไปกองรวมกันกับเงินบริษัทไม่ได้แยกออกมาเป็นเฉพาะ เฉพาะบัญชีอ่ะเออบัญชีสำหรับลูกค้าบัญชีสำหรับบริษัทเนี้ยมันคนละอย่างกันนะครับ ก็ เขากังกังวลเรื่องนี้เนาะแล้วก็พยายามแยกสินทรัพย์เนี่ยครับของบริษัทนะแล้วก็จัดให้มีการให้มีระบบงานการรับฝากถอนสินทรัพย์นะครับ ที่เป็นเงินที่มีประสิทธิภาพมากกว่านี้นะมีความรู้สึก อืมมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะในส่วนนี้กับอีกอันหนึ่งก็คือหยุดการประกอบกิจการนะครับอื่นแก้ไขไปเป็นไปตามกำหนดนะครับเนื่องพบว่าบริษัทเนี่ย มีการให้ประกอบกิจการอื่นที่อาจมีลักษณะก่อให้เกิดความขัดแย้งและผลประโยชน์ ใดๆก็ตามนะครับที่มีความเสี่ยงต่อสินทรัพย์ของลูกค้านะ อืมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงประเด็นเนี้ยผมไม่ทราบข้อมูลลึกๆของทางด้าน Bitazza หรือเปล่านะว่ามี เอออันนี้ผมถามเพื่อนๆเลยนะเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์มาบอกกันนิดนึงนะ Bitazza นี้มันมีระบบ staking มี earn ไหม อืมถ้ามี <laughs> เพื่อนๆมาพิมพ์บอกด้วยเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์แล้วเรานั่งนั่งคุยกันนะครับนั่งนั่งถกกันนิดนึงนะครับ อ่าข้อสี่นะครับเรื่องมาตรการมาตรฐานการป้องกันนะครับเรื่องผลประโยชน์การควบคุมต่างๆของมูลค่าของบริษัทนะครับที่อย่างเป็นไปอย่างเหมาะสมนะอันนี้ก็คือ สี่ข้อนะครับที่เขาต้องแก้ไขในช่วงนี้สำหรับ Bitazza นะครับอืมอันนี้แหละคือสิ่งที่ น่ากังวลอยู่ กลัวทางกลตเขาก็ กลัวนะครับ กลัว กลัวบริษัทเขาจะชิ่งหนีนะ เออ ความไม่ชัดเจนตรงนี้นะ กลัวมีผลกระทบต่อลูกค้านะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ก็รอดูแล้วกันเนาะ Bitazza นะจะไปไงต่อเนาะ เออ ถ้าแก้ไขชัดเจนนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหา นะ โอเค เรามาเข้าเรื่องเข้าราวนะครับ XRP กันบ้างนะครับ ทางด้าน Crypto News Flash นะครับ ก็ได้อัปเดตนะครับ สี่ แสนล้าน <laughs> ธนาคารในสวิตนะครับ ที่มีมูลค่าในการฝากถอนหรือว่าใช้ใช้เม็ดเงินเนี่ย มากถึง สี่แสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เริ่มเปิดให้บริการการซื้อสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อืม ซื้อขายใน แอป Mobile Banking เขาได้แล้วนะครับ โดยเปิดตัวล่าสุดนี้เองนะครับ โดยธนาคารที่พี่แกตั้งชื่อว่า <laughs> มีชื่อก็คือ ธนาคาร แซด เค บี นะ ของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับ อ่า ประเทศสวิตเนี่ย อืม เนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย ชูเชอร์อะไรเนี่ย แคนโตนา แคนโตนอลแบงค์นะครับ อืม นี่แหละก็ได้เปิดตัวนะ ไม่รู้ว่าจะ สามารถสร้าง volume ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็เริ่มเปิดตัวใช้ตั้งแต่วันที่สี่ละนะครับ ตอนนี้ สอง วันออกมาแล้วนะครับ ก็เราดูว่ามีการเคลื่อนไหวขนาดไหนนะ โดยทางด้านแอป Mobile Banking เขาสามารถซื้อขายเหรียญคริปโตได้แบบ ง่ายๆแล้วนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้ากระดานเทรดใดๆ โดยให้ทางธนาคารเขาเป็นคนจัดการเลยทีเดียวนะครับ อืม ก็สะดวกดีนะ เวลาใช้จ่ายอะไรยังไงอย่างเงี้ย อืม ใช้จ่ายซื้อของจับจ่ายใช้สอย อ่า ซื้อของทั่วไปนะครับ ก็ผ่านแอปแอปเดียวเลย จบนะครับ จะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าจะจ่ายเป็นคริปโตเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีการ payment แบบคริปโตด้วยนะ และนี้ก็ต้องรอจับตาดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นการเคลื่อนไหวยังไงต่อสำหรับธนาคารของทางด้านสวิฟถ้ามีการเปิดตัวให้ซื้อขายคริปโตหรือว่าเหรียญ XRP Bitcoin Ethereum อย่างเงี้ย ผมว่าอนาคตเขาน่าจะมีการเริ่มใช้งานในการซื้อขายสินค้ากันนะ โดยใช้จ่ายหรือว่าใช้ระบบ Payment ของ Cryptocurrency ในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูต่อไปว่าเทคโนโลยี ของ Cryptocurrency เนี่ยจะเริ่มมามีบทบาทมากขึ้นเกี่ยวกับ ระบบการใช้จ่ายการ Payment ต่างๆ การซื้อของ การ ช้อปปิ้งทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ ก็น่าจะมีผลเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะ เร็วๆนี้ในที่นี้ของผมก็คือไม่ใช่ว่าเดือนสองเดือนนี่นะ เป็นปีนะครับ <laughs> กว่ามันจะเกิดขึ้นนะ ปีสองปีนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะ ต่อมานะครับคุณแจ็คเดอะริปเปิลนะครับ ได้ออกมาโพสต์นะครับ ล่าสุดนะ Ripple ได้ยื่นคำร้องนะ อย่างเป็นทางการเพื่อขอพัก การดำเนินคดีในส่วนของเงิน ตามคำสั่งศาลตามคำตัดสินของศาลนะครับ ที่ออกมาในวันที่ เจ็ด สิงหานะครับกลต ได้ให้การ อนุมัติคำร้อง ขอพักการดำเนินคดีแล้วนะครับ ก็วิธีการของเขาก็คือตอนนี้ Ripple นะครับวางเงินไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ในบัญชีของ อ่า ซี เอส โค หรือว่า เอส โค เนี่ย หากเซกนะครับไม่ยื่นอุทธรณ์นะครับ เงินก้อนนี้ก็จะโอนทันที นะ ก็จะโอนทันทีนะครับ เตรียมถึงละ เขาเรียกว่าเตรียมเงินไว้ให้พร้อม เตรียมเงินไว้ให้พร้อมเลย ก็คือคุณ ถ้าคุณไม่อุทธรณ์ผมก็จ่ายเลยนะ ก็ รอรอดูแล้วกันว่า เขาจะจ่ายวันนี้จริงหรือเปล่า หรือว่าเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ มันเป็น ระยะเวลาของมันอยู่ที่จะใช้ระยะเวลาในการยื่นอุทธรณ์นะครับ การยื่นอุทธรณ์มันไม่ใช่ ใช้ระยะเวลานานครับ เป็นแป๊บเดียวจริงๆ ในการที่จะยื่นอุทธรณ์แล้วก็คำตัดสิน ก็จะต้องยืดเยื้อไปอีก การพิจารณามันก็จะลากยาวไปอีกนะครับ ต่อมานะครับทางด้านคุณแจ็คเหมือนกันเขาได้ออกมาโพสต์อีกนะ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ ด่วนนะครับ ทนายความฝั่งสนับสนุน เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ เจเรมี่โฮแกนนะครับ กล่าวว่าการยื่นคำร้องอุทธรณ์เนี่ยใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ หากมีการตัดสินใจยื่นอุทธรณ์ไปแล้วก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องชะลอการยื่นคำร้องอุทธรณ์ นะครับ กล่าวได้อีกในหนึ่งก็คือกลตไม่ยื่นแน่นะ ก็รอลุ้นนะครับว่า อืม คืนนี้หรือเปล่า น่าจะคืนนี้แหละ เพราะว่าโพสต์กันนะ นะ อืม ก็น่าจะรอลุ้นกันใจแทบขาดเหมือนกัน ไม่รู้ว่า Bitcoin มันย่อขนาดนี้แล้ว XRP จะพุ่ง to the moon ก็เป็นได้นะ อาจจะสวนตลาดเลยก็ไม่รู้นะครับ ก็ เราก็ลุ้นอยู่นะ ถ้าเขาเคลียร์กันจบเนี่ย น่าจะไปได้ไกลนะครับสำหรับ XRP นะ ต่อมานะครับ ทางด้านของ twenty-five House อ่า twenty-five House Awake นะครับ ก็ได้ออกมาทวีตนะครับ เหลือเวลาอีก หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นนะครับ เมื่อไม่นานนี้นะครับ Forbes คาดการณ์ว่า XRP เนี่ยอาจจะพุ่งไปถึง หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐภายใน สาม สัปดาห์ข้างหน้านะครับ ก็นักวิเคราะห์ของ Forbes นะยืนยันว่าสัปดาห์นี้ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ความตื่นเต้นกำลังสร้างขึ้น เป็นระลอกระลอกนะ อืม ความสามารถของ XRP Ledger เนี่ยมีการประมวลผลธุรกรรม ที่มีมูลค่ามากถึง สองจุดเจ็ดหก ล้านล้านดอลลาร์ ในพื้นที่ของ DeFi นะครับ เขาบอกว่าที่จริงแล้ว Forbes อ่ะพี่จะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ออกมา predict ไว้ค่อนข้างนานแล้ว ก็เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์นะ ตามที่พี่แก predict เนี่ย ว่ามันจะเป็นไปตามนั้นจริงหรือเปล่า ถ้ามันเป็นไปตามนั้นจริงนะครับ ก็น่าจะหลังที่เคลียร์เรื่องเงินเรื่องทองกันเสร็จแล้วเนี่ย ก็น่าจะ moon นะครับ แต่ไม่รู้ว่า moon จริงหรือเปล่า ถ้าโดน ทั้ง Nonfarm Payroll ออกมาอย่างนี้นะ เจอตลาดหลายๆอย่างนะครับ ทั้งหุ้นเอ่ยไม่รู้ว่าทองคำย่อไปด้วยหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ หุ้นเอ่ย สินทรัพย์อะไรต่างๆนะครับ ที่เทโครมแดงเถือกกันทั่วหน้าเนี่ย ไม่รู้ว่าจะถูกกดไว้หรือเปล่า จะไปถึงจริงหรือเปล่า ถ้าถึงร้อยดอลลาร์นะ ก็ภาวนานะครับ <laughs> ได้แต่ภาวนานะ เผื่อตลาดมันจะฟุกดีดกลับหัวทิ่มเนาะ นะครับ ก็รอดูนะครับ ต่อมานะครับคุณ เลวี่นะครับ คุณเลวี่ก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ บอกว่า Breaking นะครับ Mastercard นะครับ เปิดตัวบัตรเดบิตคริปโตในยุโรปนะครับ ช่วยให้ผู้ใช้งานชำระเงินด้วย XRP แล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าออกมาจริงหรือเปล่านะครับ แต่เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูง เพราะว่าการร่วมมือของ XRP เนี่ย หรือว่า Ripple เนี่ย กับธนาคารเนี่ยค่อนข้าง ครอบคลุมแล้ว เริ่มจับมือแล้ว เหลืออย่างเดียวครับ เปิดตัว เปิดตัวอย่างเป็นทางการในการใช้งานนะครับ Use Case ก็พร้อมแล้ว การใช้งานก็พร้อมแล้ว ศักยภาพก็พร้อมแล้ว เหลืออย่างเดียวครับ เคลียร์คดีให้จบครับ แล้วหลังจากนั้นก็ พัฒนาไปให้สุดนะ ไม่ว่ากระทั่งเจ้าตัว Stable Coin ของพี่แกเองนะ ของ Ripple เองนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะมูลอ่ะ อืม แต่ไม่รู้ว่า Reception จะมากดหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องช่วยกันหน่อยนะครับ อ่ะ พอพูดถึง XRP เรามาดูนี้กันหน่อยนะครับ Apple Payment นะครับ Apple เปิดตัว Interledger นะครับ Interledger เอ พี ไอ นะครับสำหรับการชำระเงินของ Apple Pay นะ ล่าสุดก็ได้ออกมาเปิดตัวนะ เจ้าตัว เอ พี ไอ นะครับ ก็ระบบการใช้งานของ Interledger เนี่ย ก็เป็นลักษณะของใช้การใช้โปรโตคอลเนาะ เออ ใช้ระบบของ โปรโตคอล อ่า Open Source นะครับ ในการชำระเงินนะครับ ในแต่ละธุรกรรม แม้กระทั่งการใช้จ่ายใน Apple เองนะครับ หรือว่าการซื้อแอปเอง หรือว่าช้อปปิ้งผ่าน Apple เนี่ย เออ ไม่รู้ว่ามีช่องทางไหนบ้างนะ ตอนนี้ที่ขยายขึ้นมา ก็ล่าสุดนะครับ ก็เราก็รู้อยู่แล้วว่า Apple กับ XRP เนี่ย เขาจับมือและสนับสนุนกันอยู่แล้ว ในเทคโนโลยีนี้นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ XRP กับ Ripple เนี่ยกลายเป็นยักษ์ใหญ่นะครับ ด้านเทคโนโลยีรายแรกๆ ที่นำเทคโนโลยีเจ้าตัว Interledger เนี่ยมาใช้งานนะครับ Interledger คืออะไร Interledger คือเป็นโปรโตคอลนะครับ Open Source ที่มุ่งเป้าไปที่การชำระเงินระหว่าง การลงทะเบียนต่างๆนะครับ นอกจากนี้โปรโตคอลยังมีมาตรฐานจำนวนหนึ่งที่สามารถนำไปใช้ กับวิธีการชำระเงินใดๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่า ตั้งสินค้าขายบนแอปพลิเคชันของตัวเอง แล้วก็ Payment ผ่านเป็นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าอาจจะเป็น สกุลเงินที่เป็น stable coin ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีพอสมควรนะ การที่เริ่มมาใช้งานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีการตรวจสอบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร การตรวจสอบสิน อ่า ตรวจสอบสิทธิ์นะ แบบสองปัจจัยนะ แล้วก็สองปัจจัยในที่นี้ก็คือมี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ผู้รับผู้จ่ายเนาะ เขาเรียกว่าอะไร อธิบายไม่เป็น <laughs> สองปัจจัยในที่นี้ก็คือมันเป็นทั้ง payment ในรูปแบบของเงิน fiat อะเออที่เราโอนในธนาคารกับอีกอันหนึ่งก็เป็นระบบของ อ่า สินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ หรือว่าคริปโตเคอเรนซีนั่นแหละเอออันนี้ก็ ถือว่าเป็นการ mix รวมกันเจ้าแรกๆที่จะ นำมาใช้นะครับ เข้าเข้ามาใช้จริงๆ ถ้า Apple เดิน เดินเดิน มุ่งหน้าเดิน เดินนำขบวนเลยว่างั้นเออ เดินนำขบวนในการที่จะนำคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum เองหรือ XRP เองในการมาประสานหรือว่ามาร่วมกัน ใช้งานนะ เป็นการทางด้าน Payment หรือว่าใช้จ่ายเนี่ย ก็น่าจะเตรียมตัวนะครับ ที่จะเริ่มใช้นะ เขาบอกว่า ไอ้ภาพหรืองานข้อมูลต่างๆนะครับ มาจากงาน อ่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี เอ่อ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี นะครับ อ่า ที่ Bloomberg นะ เออ เนี่ย เตรียมตัวนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้บน Apple Safari นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง บน Mac โอ เอส แล้วก็ iOS ก็ สิบ เอ่อ สิบเอ็ดจุดสาม นะ ก็เตรียมตัวได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ เตรียมตัวที่จะพัฒนาไปได้ไกลต่อนะครับ สำหรับ XRP หรือว่า Ripple นั่นเอง อ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาดูดีไหม ดูดี <laughs> เหลือเพียงอย่างเดียวนะครับ ราคานะครับ อ่ะ ทางด้าน Crypto Basic ก็ออกมาอัปเดตข่าว XRP เช่นกันนะครับ การเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นนะครับ ของ XRP ราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์อาจตอนนี้อาจมองว่าทำได้ก็เป็นได้นะ เออ ตลาดค่อนข้างแย่ขนาดนี้นะ เขาก็มองว่า เอ้ย มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เกินคาดนะครับ ที่เขาดูนะครับ ที่เขามองว่า เฮ้ย XRP จะไปถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ ก็หนีไม่พ้นนะครับ หนีไม่พ้นเกี่ยวกับระบบของ XRP Ledger นั่นเอง ก็อย่างเช่น Apple ที่จะเอามาใช้เมื่อกี้ที่เราที่ผมรายงานข่าวไปนะ ว่าอืมมันมีการ payment แบบออนไลน์มากขึ้น และรวมถึงธนาคารเอง เขาก็เริ่มใช้เป็นระบบ Mobile Banking เพิ่มมากขึ้น Cryptocurrency หรือว่าเหรียญ XRP เนี่ยน่าจะถูกนำไปใช้มากขึ้นนั่นเอง อ่าและอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับระบบ DeFi นะ Blockchain ต่างๆนะครับ แล้วก็ธนาคารต่างๆที่จะใช้ระบบ XRP มาแทน ระบบ SWIFT นะครับ อืม SWIFT หรือว่าการโอนเงินเม็ดเงินข้ามประเทศนะ อ่า ที่ยอมรับกันมากขึ้น และล่าสุดนะครับ อ่าทาง Ripple เองเนี่ยเขาก็ได้มาเปิดเผยจำนวนประเทศที่เริ่มใช้งานแล้ว หนึ่งในนั้นมีประเทศไทยเราด้วยที่เริ่มใช้นะ เพื่อนๆก็อาจจะทราบอยู่แล้วเนาะว่ามันจะไปถึงนะครับ อืม ว่ามีการใช้งาน Ripple อยู่นะในประเทศไทยธนาคารบ้านเราเนี่ยแหละนะที่ใช้งานโอนต่างประเทศนะครับ อ่า ก็มีผลออกมาว่า XRP นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ มีโอกาสเป็นได้ เป็นไปได้สูงมากนะครับ อ่า ที่จะพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าไปถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง อ่ะ ก็รอดูว่าสิ้นปีนี้จะทำได้จริงหรือเปล่า ถ้าสิ้นปีนี้ทำได้จริงก็ยินดีด้วยครับ แต่ละคนน่าจะได้ถือเงินล้านกันบ้างแหละ <laughs>